วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็จะมีเชล
เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่
นะ แล้วก็จะมีแมสนะครับแจกให้กับ ในส่วนที่คนที่เข้ามา
คนที่เข้ามา
และก็ประเด็นสำคัญก็คือว่าจะมีความเข้มงวดของ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ค่ะ
นะก็ได้ประสานให้กับหน่วยงานทั้งตำรวจทั้งทหารอากาศเนี่ยนะได้มาช่วยอำนวยความสะดวก
ให้มาดู
ดู ทีนี้ส่วนสำคัญเนี่ยก็คือว่าเราเน้นเรื่องความสะอาดความปลอดภัยนะและก็สุขาห้องน้ำต่างๆสาธารณูปโภคพื้นฐานเนี่ยเพื่อที่จะรองรับสำหรับพี่น้องประชาชนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยและก็อ่านมากรรมครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นเชิงสัญลักษณ์ว่า ตลาดตรงนี้เองเนี่ยซึ่งเป็นประตูของกรุงเทพเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ย้อนยุคและก็มหกรรมที่สนุกสนาน ผมเสริมนิดนึงก็บังเอิญผมก่อนที่จะมานั่งปุ๊บพอทราบว่าตรงนี้จะจัดเนี่ยผมก็เลยโทรไปหาลูกศิษย์ลูกหาเจ้าของบริษัทมาแชลที่เขาขายรองเท้านะทั่วประเทศไทย
จ้ะจ้ะ
ราคาถูกๆเนี่ยมาเลลดกำไรกัน คือบังเอิญมีลูกศิษย์ที่เป็นเจ้าของกิจการมากมายนะก็เลยบอกว่ามาช่วยกันเพื่อที่จะให้กับ ประชาชนที่อยู่ในเขตดอนเมืองเขตสายไหมเขตบริเวณจตุจักรแถวเนี้ยหรือว่าอยุธยาเนี่ยเวลามาซื้อแล้วได้ราคาที่แบบโรงงานจริงๆนะก็ถือว่ากิจกรรมวันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสหนึ่งนะที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ให้พี่น้องประชาชนลองดูนะว่าทางเลือกหนึ่งสำคัญที่ในสถานที่แห่งนี้สิบวันนะครับเก้าคืนสิบวันนะครับก็น่าสนใจนะ
ก็ อันนี้ก็ในส่วน ระดับเอ่อ security เนาะ
ครับ
แล้วก็ป้องกันโควิดนะคะก็เป็นนโยบายสากลอยู่แล้วนะก็คุณ
ครับ ครับ
อาจารย์ก็ได้พูดไปหมดแล้วคราวนี้มาเรื่องไฮไลท์ของเรานะคุณสาว ที่เราจะมีโรงทานซึ่งถ้าเป็นของพี่แนนซี่ทุกคนรู้ใช่ไหมจัดงานทีไรต้องมีโรงทานแจกฟรีอ่ะพี่สาวพูด
ก็เดี๋ยวโรงทานก็อาจจะหมุน ๆ กันไปนะคะช่วย
ครับ
ๆ กันไป อาจจะ อ่า เบื้องต้นก็เป็นข้าวไข่เจียวก่อน
ข้าวไข่
ครับ
ข้าวไข่เจียวคือมันจะง่าย
เจียว
ง่ายที่สุดแล้วค่ะ กะเพราบ้างอะไรบ้าง อาจจะมีโรงทานน้ำ อย่างงี้นะคะ
สปอนเซอร์
สป
หมุนเวียน
ค่ะ สปอนเซอร์หมุนเวียนนะคะ
ก็ก็จะแจกฟรีนะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเราก็รายได้ของเราเนี่ยเราก็ทุกปีเราต้องมอบทุนการศึกษา ให้เด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์อ่ะแล้วก็เรียนดี ซึ่งข่าวดีมากก็คือ เอ่อทั่วประเทศเนี่ย แนนก็แจกทุกคนก็คงตามข่าวใช่ไหมโดยเฉพาะดีเจเสิร์ชนี่ซีกันไปด้วยกันหลายงาน ปีนี้คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเท้าความนิดนึงก็คือเราก็ปากวาจาสิทธิ์นะ ไปงานรับรางวัลแล้วไปเจอพระอาจารย์นั่งติดกันเลยไม่มีอะไรจะคุย <laughs> คุยกับพระ ปรากฏท่านนะเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาค้อ เราก็เลยบอก เออพระอาจารย์ปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะไอ้ทุนละห้าพันขอเป็นทุนละห้าร้อยเดี๋ยว เออ ต้องเรียกเราว่าโยมเหรอโยม เดี๋ยวจะไปหาสักสักสิบทุน แล้วปรากฏว่าที่เราจัดแรลลี่ก็เสียดายเพราะตัวเองไม่ได้ไปอ่ะแรลลี่โคราชนะแต่แรลลี่เขาค้อเอาไปเอาไปหมดทุกคนก็จะจัดวันที่ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ เราก็เอ้ยเราก็วาจาศิษย์นะก็เลยเอ่อมีทีมงานซึ่งเราจ้างเขาแหละ เอางี้ละกันเงินเนี่ยพี่แนนไม่สนใจ นักข่าวเอาไปหมดอยู่แล้วนะเพราะว่าเราก็ดูแลกันนะเนาะ แต่ส่วนหนึ่งถ้าได้กำไรเนี่ย เราขึ้นไปเขาค้อแล้วพวกเราก็จะยกทีมกันไปที่วัดมาตุลีของพระอาจารย์ คือเราไม่ได้ผิดคำพูดนะแต่หาเงินไม่ทันแต่คราวนี้เราเออ เราก็วาจาศิลป์นะก็เลยดีใจก็เลยจะพูดในที่นี่เลยนะสาวเราก็จะไปทีมเราแล้วก็เอาเงินเนี้ยเราไปมอบเป็นเรลิตี้อ่ะเด็กที่นั่นจนอ่ะ ที่พระอาจารย์ได้เขาเรียกอุปถัมภ์ใช่ไหมอุปถัมภ์ไว้เด็กวัดอ่ะก็จะมอบให้เขาเป็นทุนการศึกษา อันเนี้ยนะคะก็พอดีเลยนะก็เพิ่งได้รับข่าวเมื่อเช้า ยี่สิบสองยี่สิบสี่ก็จะจัดไปประมาณสองร้อยคนถ้าเราประสบความสำเร็จนะคุณสาวที่โคราชอ่ะ
ค่ะ
นะถ้าใครตามดูเดี๋ยวส่งคลิปไปดูทุกคนเลย <laughs> นะคราวนี้เราได้ได้ทำบุญด้วยนะ ที่เขาค้อ
ถือโอกาสไปเลี้ยงวันเกิดเลยนะหนูเกิดยี่สิบสองมกราค่ะ
เออเอออ่ะทุกคนจอด <laughs> บอกถ้าพี่ไม่ให้หนูไปเป็นเรื่อง นะก็ให้ไปให้ไปนะก็คือพี่แนนเนี่ยทุกปีเนี่ยก็จะมีพันธมิตรน้องๆนี่แหละ นะเราก็เหมือนเป็นสื่ออะนะพี่นะ อ่าน้องจูเลียตน้องอะไรนี่ก็จริงๆอะ นางงามก็วันนี้ติดธุรกิจ มาเดินสายหลายคนก็วันงานเนี่ยมาแน่นอน นะแล้ววันเปิดงานนะจริงๆจะให้ เอ่อฟาร์มเป็นคนพูดนะวันเปิดงานเนี่ยเอ่อเราก็จะ อันนี้ในในที่เราเขียนที่แจกนักข่าวนะเราจะมีทางเป็นซุ้มนะอาจารย์เป็นซุ้มแล้วเราจะมีกลองยาว
ดีดี อืม
รับพวกเราก็เดินกันตะถึงตะถึงตะแบบงานบวชนาคอะ
อืม
ทุกคนคุณพวกคุณต้องรำนะ แล้วเราก็จะเข้ามานะแล้วก็ในงานนี้เราก็จะมีถ่ายทอดสดสัมภาษณ์ทุกบูธเลยนะ
ได้
แล้วเราก็จะมีเหมือนรำวงอ่ะซื้อบัตรใช่ไหม เวลาขึ้นรำวงกับใครเราต้องมีนางรำพวกเราก็จะไปเป็นนางรำเนาะเป็นนางรำอะ
อืม
<laughs> ที่นั่งโต๊ะอ่ะใช่ป่ะแล้วซื้อบัตรอ่ะอาจารย์
อืมใช่ใช่ใช่สมัย
ดีนะ
ไอ้สมัย
เออ
ก็ก็ก็ดีนะคะ
สมัยก่อนนะย้อนยุคอะนะ
เออ
ครับ
แหมอาจารย์หนูยี่สิบเอง
<laughs>
<laughs> ยังไม่เกิด
แต่รู้จักพี่แนนซี่มาสามสิบปีแล้วนะที่ตอนยี่สิบ
<laughs>
แต่ก็ดีนะคะแบบรำวงในรอบที่สิบบาทยี่สิบบาทก็ได้เยอะนะคะ
แสดงว่าพวกเราเนี่ยอายุต้อง
ใช่ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยทำฟุตบอลดารามหากุศลจำได้เนาะแต่นี้ทุกคนก็ไปสวรรค์หมดแล้ว
อืม
เราเด็กอ่ะ เขาขึ้นเวทีกันโชว์ตัวเราก็ไปเดินเที่ยวงานวัดอ่ะ
อืม
ดาราใหม่ดิฉันดาราใหม่เที่ยวงานวัดก็เรียกยิงปืนใช่ไหม ยิงแล้วได้ตุ๊กตา
ใช่
เนี่ยเนี่ยเราก็พยายามจะจัด
สาวน้อยตกน้ำพวกเนี้ยนะ
เอออุ้ยอาจารย์มีความสุข
สาวน้อยตกน้
พี่แนนซี่กับอาจารย์อ่าท่านด็อกเตอร์มีมีมีพรรคพวกที่ทำพวกนี้อยู่
ค่ะ
ำอ่าได้มีมีอ่านอ่านแปล
สาวน้อยตกน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
อ่านแปลใช่มีอ่านแปลได้ได้
แล้วก็อะไรนะ
เดี๋ยวประสานให้
นักข่าวชอบอะไรล่ะเกมอาจจะหามาให้
ใช่
ไอ้ที่เรียกปลาอะไรนะลูกดอกใช่ป่ะเสิร์ช
ปลาลูกลูกโป่งเนี่ยนะแล้วก็ยิงตุ๊กตาเนี่ยที่ที่ต่างประเทศนี่จะมีแบบนี้หมดเลยนะไม่
ดัดดัด อ่าปลาลูกดอก
เออเหมือนงานที่เราไปเที่ยว
ว่าที่ยุโรปเนี่ยที่พี่พูดเนี่ยตั้งแต่อิตาลีอะ
งานวัดอ่ะ
ถนนปอนติโลในอังกฤษเนี่ยนะ
เอองานหน้ากากเงี้ย
ยาวเหยียดทั้งหมดอ่ะเออใช่
เนี่ยอืม
ได้หมด
ก็ก็รู้สึกมันเห็นเห็นภาพแล้วทุกคนก็ happy เนาะ
ใช่
คือคนจัดงานเนี่ยอยากได้ความสะใจ
อืม
นะก็ก็ก็ พวกดารงดาราเพื่อนๆกันเนี่ยก็จะมาช่วยจริงๆวันนี้ลิสาก็จะมาคราวนี้ติดงานกันเยอะนะโจนัสหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เปิด โอกาสนะฮะอ่ะแล้วตอนนี้เนี่ยมีเรื่องจองบูธจริงๆเกรซต้องพูด เราจะมี วี ไอ พี ขายก่อนเลยห้าสิบหกบูธจริงๆเรามีพันบูธเกรซจะพูดเรื่องบูธไหมลูกอ่ะ
อืม
ให้โทษนะคะให้เกรซพูดเรื่องบูธ
ครับ